สวัสดีครับผมนะครับเมื่อนี้นะครับเท่ากับสิผ้า พี่น้องเป็นคนมีคานะครับ เป็นคนมีคา เท่ากับสิไปทำการเก็บคาปลากันนะครับ ผมตามมาเลยครับตามมาเลย คนอยากมีคานะครับ คาปลานะครับอ้าวคล้องไปโอ้ ถ้าอยากเป็นคนมีค่านะครับ เป็นคนมีค่านะครับ เราจะเป็นคนมีค่ากันนะครับ นี่คือคา รู้จักบ่นี่คาอันนี้ก็คาครับคาคาปลานะครับผม เราก็จะเอาไปไว้ใส่ เครื่องต้มยำสารพัดสารเพต่างๆนะครับผม โอเคครับ ถ้าเบิ่งนะครับว่าเฮาสิได้หลายปานใดนะครับ หัวขาด นี่ครับ คา คาปลามันสีหัวมันใหญ่คือคาบานคาปลูกนะครับผม
อันนี้ข่าป่าหรือข่าลัก
คาลัก
<laughs>
คาลักครับคาลักอย่าปากนะครับ คุณอยากเป็นคนมีคานะครับ เห็นมาหาผมครับ นี่ครับคา โอเคครับ
นั่นตัว
เป็นคนมีคาครับ แต่ว่า
สวยๆ
แต่ว่าคาหลัก เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็แล่นโตภายโตมันครับพี่น้อง
เจ้าของมันไม่เห็นก็สิว่าคุ้นๆ <laughs>
หัวขาด
ไงลงลึกๆ
สวยครับ หอมครับหอม วันนี้เราเป็นคนมีค่า เดี๋ยว โอเคครับพี่น้อง เข้าได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เต็มตาเลยนะครับ เต็มตาเลยนะฮะ ขาหลักนะครับ แต่ว่าขากะ เขากับพี่ขาที่เก่านะครับ ถึงจะเป็นขาหลักนะครับ ไปแล้วพี่น้อง ครับ บ๊ายบายครับ เอาไว้รอบหน้าครับ ผมว่าห้าสิบห้าไปเฮ็ดอีหยังกันต่อนะครับ รอบนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายแกกับเมื่อก่อน
Run.